แล้วแม่ก็ถามแกว่าถึงแล้วเหรอ ทำไมถึงช้าจัง แม่โกนแค่
แล้วคุณครูโกนยังไง
โกนอ้าปาก
เจ้านี่เนาะ ว่าอึดแต่แนวสิวะ
โอ้ ทำไมแม่สวยจังเลยเนี่ย
จักสวยอยู่ไส หน้าสดว่าซั่นนี่
ล้างหน้าจะนอนแล้วน่ะ คิดฮอดแม่เลยน่ะเนาะ
อ๋อ
ใช่จ้ะ
แม่เห็นอยู่ขวดหนึ่งอยู่ยโสนู่น
อะไรลืมเหรอ
ไม่ใช่
ลืมไว้ที่ยโส
ไปเที่ยวบ้านสวนอีกไหม
ก็ต้องไปเอาที่ยโสค่ะ
อยากไปนอนบ้านแม่ยโส
ดีไหมไปนอนบ้านสวนกับแม่ยุ้ยอ่ะ
สบายมากเลยจ้า
เฮ้ย จะสิได้ไปดูอยู่ดอก ปิดเทอมสิเอาไปไว้ยโสพุ้นละ
เอ๊ะ แล้วก็จะได้ออกงานนะ ปิดเทอมอ่ะ
ก็เราปิดเทอมเดือนเมษา หนูปิดเทอมเมษาไม่ใช่หรอ ก็ออกงานบ้างกลับบ้านบ้าง
ปิดเทอมมันนี่ไง
มี
เอาปิดเทอมหนูก็จบแล้วไง ลืม
ทางก่อนว่าจะไปเรียนอะไรยังไง
<laughs> พรุ่งนี้เพลงก็ออกแล้ว
โอ้ย คัน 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 แม่ไปเปิดกางเกงพ่อต้อมเหรอ
ตรงไหน
แกไม่เห็นอ่ะ
อยู่ไหน คลิปไหนอีกแล้ว
คลิปที่พ่อต้อมเอกอะ
โอ้ นานแล้ว ตั้งแต่ไปเที่ยวทะเลนู่น
แล้วพ่อต้อมก็มาจกนมแม่
โอ้ย ไปไล่เบิ่งคลิปแม่สู่คลิป
คิดถึงเหรอ
มันไม่ใช่นะแม่ มันขึ้นให้แกมเองเลย
ก็แกมดูแม่ยุ้ยบ่อยไง มันก็เลยขึ้นให้แกมดูอะ
ไปไล่เบิ่งแม่ฮอดปี แต่คลิปปีกาย
ทำไมแม่
เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
ทำไม
รูปเก่าแม่ยังหุ่นผอมกว่านี้เลย
เอาหนู เดี๋ยวหนูก็โต
แม่ผอมมากเลยตอนนี้ ผอมเหมือนแม่แพรวเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็อ้วนไง
ที่ว่าแม่กินเยอะ
โอ้ย
ไม่ใช่ แม่ยุ้ยออกกำลังกายไม่ได้ไง
ออกได้ แม่ยุ้ยวิ่งได้
อ้วนก็ช่างมีคนคิดถึงอยู่
อยากไปหาแม่ที่ปทุมธานี
เดี๋ยววันที่ 1 ก็ได้มาแล้วลูก วันที่ 1 มาถึงเราจะพาไปเที่ยวทะเล
ถ้าเราจบงานที่กรุงเทพแล้วก็มานอนนี่เหรอ
ใช่ เราก็มานอนที่บ้านปทุม
หนาวมากเลยนะแม่
ไม่หนาว อยู่นี่ไม่หนาว อยู่บ้านหนาว
เพิ่นนอนแอร์ติล่ะ
ถ้ามันแม่ไปนอน แม่นอนแม่รถอะไรอ่ะ
อะไรนะ
แม่มารถบ้านเหรอ
รถบ้าน
รถนักร้อง
เจ้าเป็นนักร้อง เจ้าก็ไปรถนักร้อง
พี่น้ำตาลไม่เสร็จเลย พี่น้ำตาลวางสายไปแล้ว
มาทัวร์งานจะขี่รถอะไร
งานอะไรจ๊ะ
มาทัวร์งานที่กรุงเทพจะขี่รถอะไรไปงาน
ไปนั่งรถบ้านไป
เด้ เพิ่นอยากมานั่งนำแม่เพิ่น
นอนเอาขาไกวกัน
บ่วิ่งตินั่งรถบัส
เอาขาไปหัว ผู้หนึ่งเอาหัวมาขากันนอนไกวกันหลับ
มันบิดอยู่ว่ะ นอนสองคนน่ะ
สวิตพอดี
แม่ เวลาแม่โกน แม่โกนนิดเดียวนะ แม่โกนสองครั้ง แม่ก็เลิกโกนไปเลย
แน่
บ่แม่นเจ้าของนอนหลับบ่เนาะ
ครูล่ะ
ไม่ใช่ วันนั้นที่เราจะไปงานอะไรนะ งานวันสุดท้ายที่ก่อนแกมจะไปกรุงเทพอะ ไปทักแม่กอ
งานอยู่ไอ้อำนาจ
แกม แล้วแม่ก็ถามแกมว่าถึงแล้วเหรอ ทำไมถึงช้าจัง แม่โกนแค่
แล้วคุณครูโกนยังไง
โกนอ้าปาก
เจ้านี่เนาะ ว่าอึดแต่แนวสิว่า
เยอะเลยค่ะ
นอนกับใครอ่ะ
แกมนอนกับคุณย่า โอ้โห ทำไมแม่สวยจังเลยเนี่ย
จักสวยอยู่ไส หน้าสดว่าซั่นนี่
ล้างหน้าจะนอนแล้วน่ะ คิดฮอดแม่เลยน่ะเนาะ
แม่ก็มีรูปยุค 90 แม่ด้วยนะ
ไปค้นมาแต่ไสอีก
ยุค 90
อยากบอกว่าตอนนั้นน่ะแม่ยุ้ยสวยมาก
รู้จักยุค 90 ได้เหรอลูก
สวยแล้วก็ฮอตมาก แกมรู้ไหม
ที่ใส่แว่นตาก็เหมือนคุณครูเลย
สวยแล้วก็มีแฟนเยอะมากแม่ยุ้ยน่ะ
ทำไม โอ้โห รูปหมดแล้ว
ไปค้นเบิ่งเบิดสู่รูป
กว่าจะเลื่อนหามันยากมากเลยนะเนี่ย
มันรูปมันเยอะ รูปไป 4,000 5,000 รูปนุ่น ไปเลื่อนหาเจอได้ไง คิดถึงแม่ละสิ
คิดฮอดแม่ก็ไปไล่เบิ่งรูปแม่บ่ ไล่เบิ่งเฟซบุ๊กแม่บ่
แม่ แม่ แม่
อะไร
แม่รู้จักพี่โอโซน
โอโซนไหนอ่ะ
เออะไร
โทรศัพท์ก็ชัดนะนั่นแหละ
เขาใช้ไอโฟนค่ะ
โอ้ ก็ว่าอยู่คือชัดนะ
เขามาทัวร์งานได้
ได้ซื้อไอโฟนแล้ววะ
มาลัยจาก FC ได้ซื้อไอโฟนนะ
สรุปโทรศัพท์ไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ
อะไรนะ
เพราะไอโฟนถ้ามัน 80 ขึ้นไป มันจะใช้โหมดประหยัดแบตให้เราเลย แม่เคยเป็นไหมจ๊ะ
อ๋อ ต่ำกว่า 80 ลงมาเหรอ
อ๋อ หรือไง ต่ำกว่า 80 แม่ไม่ได้ตั้ง
ถ้าเราชาร์จ 80 ขึ้นไปอ่ะ ถ้ามันเต็ม 80 ปุ๊บ มันก็จะชาร์จช้าให้เราเลย
ใช่ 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 ทุกรุ่น
ถ้าแบตอื่นๆ มันก็จะชาร์จแบบเร็วอยู่ เช่น ถ้ามันจะชาร์จตั้งแต่ 20 มันก็จะชาร์จเร็วมาก ถึง 80 มันก็จะช้าเลย แม่คุณย่าอยู่นี่
มันฮ้อนเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย แม่ยุ้ยเอ้ย บอกเอาเด้อว่าผมจะท่วมให้ ล่ะ บ่จักความนั่นล่ะ
จังซั่นล่ะแม่ อันใดปรับเอาก็สิพากันปรับเอาดอก
อย่า ย่านทะเล คืดน้ำหายทะเล
เสีย เดี๋ยวปิดเทอมเสียไปอยู่ยโสนำแล้ว
โอ้ย เอาไปเด้อ บอกยาก
ขี้ดื้อว่ะ
อัน
เด็กน้อย
พ่อเขาก็มาส่งไป อัน พ่อพาไปขูดหินปูนก็ไป อัน เปิดบัญชี ก็เลยว่า
เพิ่นว่าอยู่
ไปธุระให้ขาดอยู่ ทีแรกเหมือนว่าสิไปนอน อยู่ธุระก็บ่ให้ไปว่าซั่นแหละ
แม่กันใส่อันนี้นอน
โอ้ย จะมีแต่พี่พูด
จะได้รู้เวลาแกอยู่ที่บ้านแกทำยังไง
แม่เว้ากับแม่ยุ้ยอยู่นี่ก็บ่ฮู้จักความ แม่ยุ้ยว่าสิให้ไปอยู่นำยโส คันบ่
สาวยโสธร
จำใจก็จังไปตัว
แม่ก็ถือไว้ แม่จะได้คุยกับแม่ยุ้ยด้วย
คุยอยู่นี่ล่ะ
น่ะ แม่วันนี้แกไปเปิดบัญชีมาแล้วจ้า จ้า เอามาให้แม่ยุ้ยดูสิจ้า
โอ้ สมุดบัญชีคือสีชมพูเหรอ โอ้ ออมสิน
ออมสินรวมเลย
เปิดสองบัญชีเลยบ่
ใช่จ้ะ
มันอายุว่า 15 ว่าทันได้ถึง 15 ปี มันใช้แอปบ่ได้พะนะ พ่อเลยได้ไปเปิดอันนี้ให้ เลยได้ไปเปิด
เป็นชื่อพ่อแต่เป็นเลขบัญชีแก เอ้ย เป็นบัญชี
เวลาเว้ากับแม่ยุ้ยต้องมีครับผมทุกคำ
อ้าว แกพูดจ้าแหม
จ้าก็จ้า
อะไร เอ้ย
โอเค นอนได้แล้ว พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
อ่านแล้วมื้อเราไปโรงเรียน
เราจะตื่นสาย
โอ๊ย เอาเบิ่ง
โชว์แขวบ่บาน
คือ
ไปขูดหินปูนมา เอ้ย เจ้านี่เนาะ
เลือดออกเลยนะ มันเลือดออกเยอะมาก
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วก็วันที่ 1 ถึงบิน
สุรินทร์
บินมากรุงเทพสิ
บิน
เอา คือแกมสิได้ไปมื้อใด คือว่าวันที่
วันที่ 1 ค่ะ วันที่ 1 ช่วงบ่าย ช่วงเช้าให้เพิ่นไปเรียนก่อน ช่วงบ่ายเรียนแล้วจั่งให้เพิ่นไปขึ้นเครื่องกับครูจ้ะ แม่แพ้วจองเครื่องไว้ให้แล้ว
โอ้ย มื้อคืนนี่จั่งแม่นโพดแม่นโพ คนเบิ่ง โอ้ อ่อนซ้อนคน
งานบ่
ก็โอ้ย น้องแก้มได้ไปบ่เนาะ
มีแต่คนถามหาซีแกมหลายคัก
ก็เลยว่า โอ้ย มันมาตรงกับวันอังคาร มันบ่ได้ไปดอก ว่าซั่นน่ะ
คันแม่นมาคือสีสะออนได้ทิปหลายคัก เอฟซีถามหาหลายคัก
แม่
แก้มว่าซั่นดอก
แม่มีอยากเป็นนักร้อง
เอา อยากกันบ่ร้องได้มันก็คือเก่านั่นล่ะ
ไม่มีร้องเพราะ แม่วันนี้แกมติ๊กต็อกใช่ไหม ตื่นแต่ใจ ใจ ใจ เต็มติ๊กต็อกเลยจ้ะ
มื้ออื่นแฮงสิคักแล้ว มื้ออื่นแฮงสิมีแต่เพลงเจ้าของ
ใช่จ้ะ แกมจะไปดู
สักท่อนหน่อยเด้อ ก่อนจะวาง ก่อนจะนอนนะ
วันนี้จะได้ดูเอ็มวีตัวเองแล้ว ก็หวานกันมากเลยจ้า
สวยไหมนางเอกเอ็มวีอ่ะ
สวยมากเลย เหมือนลูกครึ่งแต่ใช่นะจ๊ะ
โอเค นอนได้แล้ว พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแต่เช้า วันที่ 1 เจอกัน
ไม่ขึ้น ซีแกม